มันเพิ่มหักมันก็น่าสิได้อยู่
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน
เนาะ สบายดีพี่น้อง
ดูนะพี่น้องเอ้ยเสียงจ่อยเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาพี่น้องเก็บพี่น้อง เก็บเพิ่นได้ดอกเบี้ยพี่น้อง แดงพี่น้อง
กบ มักใส่หมูกับพี่น้องอย่าง บ่าวสะคอนเพิ่นบ่อยู่ซ้ำมันผู้สิมักผู้สิย่างก็ได้เมื่อบ้านแล้ว
เฮ็ดกินเอง
อืมเอากระปุกมาแต่เฮือนพี่น้องก็เฮ็ดเข็มสิมาตำกิน กับบรรยากาศฝนพรำพรำ
เอาไม่ได้มีว่าแบบนี้
สุดยอดกำลังซ้ำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ปลาทาบุญได้อยู่ปลาทา
ยามเฮา ฮะ
ปลาทา
เออได้แล้วบ่เท่าบักละลายนะ
โอ้ยขี้เหนียวปะ
บ่
ไอ้ปลามือขี้
ยามเฮามาก็มาเด้อพี่น้องเด้อโนนสูงก็ยามเฮาบ่มาก็อยู่คลิปไผคลิปมันบ่ได้หายได้เครียดกันดอกยามบ่มาก็พี่น้อง
ปลามือขี้ละหลาย
ยามว่างก็มาก็ก็น้ำมึงสิเกี่ยวข้าวแล้วล่ะพี่น้องก็สิบ่ได้มาหากัน
น้ำหือ มาจะเกี่ยวข้าว
โอ้มักพริก กับกระเทียมเตรียมเรียบร้อย เท่านี้เฮ็ดน่ะ
เด้อ
เออ จุ่มกับบ้านเพิ่นหลังต่างหาก
เขี่ยมือเขี่ยพี่น้องเอ้ย
เห็ดหกเด้อสะคอนสิปล่อยขี้แตะขี้แตนสะคอนเห็ดสะอาดเลย
เด้อ
อืมตอนนี้ก็กำลังย่างใส่พี่น้อง สิคุยกับตำบักหุ่งกับปุ่นเนาะโอ้ย น้ำลายแตกเด้ จะไปทางใดบ่ล่ะบ่เฮ้ยเข้าไปทางใดบ่ล่ะ
เรื่อง
อยู่ในเฮือนพุ่นเราสตาร์ทรถเพิ่นสิเข้าเมืองบ่บ่อยู่กินน้ำซ้ำบ่ สงสัยบ่อยู่กินน้ำซ้ำจะไปธุระเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ยกาจับไปเลย เฮาต้มมาแต่เฮือนพุ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่คลิปเฮ็ดกับคลิปเฮาเด้อพี่น้องคลิปกินกับพังเบิ่ง อยู่ช่องของผู้ใดล่ะ ยังไม่รู้เลย เอ้ยซะจ่อยบ่ตำกับปุ่นให้กิน มันสิตำบ่จ่อย
อืม
เสียงจ่อยเออว่าซั่น ไหมบ่ได้ใส่ข่อย เสียงจ่อยตำเรียบร้อย แหลกหมุนอุ้ยปุ้ยเฮ้ยมึงซอเบิดหมากบ่มาหุงนะ หึ
อืม
มึงเอาซ้ำมึงปาดไปซ้ำหน่อยบ่
แม่
อย่าเฮ็ดเพียงใหญ่แล้วเด้อเฮ้ย บ่เน่าบ่ฮะ
อืม
กำลังสิสุกพี่น้อง กาจับของเฮาเบิด บ่เป็นตาแซ่บร้อยพี่น้องเอ้ยบ่สะจ่อยเพิ่นก็สิซอยจั่งสิไปตำ
ปะสัจจะกับพี่น้อง
หุง อาจ้าเอได้กินแล้วหะเนาะ
ได้เอาไปละ
หึ
ฮะ
เอาเด้อเฮ้ย เฮ็ดตอนพอดีคำ ไม่ยาวไม่ใหญ่ไหนซิมดูสิ อืม แซ่บ
อืม
ใส่มือโลดนาง อืมโอเค อุ้ยปากไปยังน่ะ
สบายดีพี่น้อง
เจ็บปาก ห่อนในเลยค่ะ ผัวเธอน่ะ <laughs>
ไว้จอยทำไมอ่ะ
สบายดีพี่น้อง เจ็บปากคือกัน
มีซ่องมีซ่องติ
มีซ่องพี่น้องฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
โหเบิ่งดู อัน ย่านลื่นได้พี่น้องเอ้ยเจ็บปากบ่สองผัวเมีย
แง่ทง
ซ่องเคยลาฟ้ามวนพี่น้อง
เออนี่
เฮ้ย
อันนี้ก็ปากกับ
เฮ้ย
พอปันกัน
เฮ้ยโอ้ยย่านแต่เขาบ่จักกับผัวกับเมีย
เจ้ยจอยชิมดู โอ้ยมีดฮะนะ
แซ่บๆแบบ เสียแต่มันอยากกล้าจับ สิอยู่กินน้ำอยู่นี่สิพากันไปไสนี่นะ
มื้อนี้
สิไปใส่
มื้อนี้มื้อกินใส่บ่
อันบักบอยเอารถออกไปยังซะ
ไปไปบอกสอง
สิไปแล้วมันทำว่าสิมาถ่ายตอนตำ
ยัง พี่น้อยยังบ่ได้มา ถ่ายกินแล้ว
หาอันกินน้อย
พี่น้อยยังบ่ได้
หาว่าเจ็บปากสิกินน้ำได้ติ
ฮะ
เธอน่ะ
มันเจ็บอยู่นอก
เห็นเนี่ย
ปากีสถาน เก็บมาแล้ว
เอ้ย
พักกับจะไปเอามาให้บ่กินยังไง
เออบุงดูป้าไปเก็บผักถาอืมพายถุงใส่สุดหล่อแท้น่ะบ่
พายแต่ธง
อืม
ธงเงิน
เธอ แม่นบ่
สาธุ
วันศีลมื้อนี้กะ
ขอให้เงินหลายมันนี้ก็วันผ่าใหญ่
สาธุ
ขอให้เงินหลายเต็มธงคือทีมอย่างเทน หลายคนมาอัน กระแจโหลดโทรศัพท์
สิชิมอยู่
บัตรเติมเงิน
อืม
กระแจเฮียน
อืม
กระแจคอนโดเนี่ยอยู่บ้าน
กระเจคอนโด
มันหลุดนักโอโซโอโซอยู่
แซ่บ มาแล้วสักคนน่ะ
ใจโซโซ มาตะโก มาปวงโทร
แซ่บเลย
อ๋อ
มาพี่น้อง
แม่ก็กินข้าวแล้วสู
แซ่บๆน้ำกัน
เออพี่น้องเด้อ
กินแล้ว
ว่าให้แม่กินน้ำเด้อ
ตอนนี้ มีวันนี้
โอ้ยเธอผักโขมฉันใส่มึง
เอา ใส่หมูมันก็ขมแหละเนาะ เอาใส่สะคอนนะ
สาคอน
อ้าว โอ้โห
พี่น้องโอ้ย พาอยู่กาท่านพาอยู่แบบ
ยังไม่ไปกินน้ำน้ำ
ตกแห้งนะกับว่าดอก
มาพี่น้องกิน
จับมาลูกเราอยากเอาตัวใด
พอให้น้ำเต็มหนอง
กิน
พะอยู่กระเทินบ่เฮ้ย
อะไร อืม
จับมาลูกอยากได้ตัวใดเนี่ย
น้ำน้องมึงเต็มอยู่
เอา
บ่นะ
ขนาดมีบ่อไหลลงไปตั้งหลายบ่อน
เอาอีจอยเสี่ยวมึงนะข้างล่างนะ
อีลอยยังมาเบิ่งอ่ะ
อีลอย <laughs>
ไป
เอิ้นมานะอีลอย
มันโมเมนเสียวแล้ว
แม่เฒ่าเอ้ยมาเด้อ ปิ้งใส่หมูตำบักหุ่งเด้อแม่เฒ่าเอ้ย
เอาละ
รับแล้ว ที่ข่าวเต็มอยู่
เสบักกิด
มาตู้ของเย็น
อืม
โอ๊ย
บ่แม่นบักกิด
สบายดีพี่น้อง
เอาละก่อน
มะ อยากเอาเขาเนาะ
เขาจะได้
หันหลังใส่ก่อนเด้อ
ให้มันนั่งหอยจอดมันส่งไหลมันดู
อืมหันหลังสลุด
เอาเงิน
เส
น้ำออกมาแน่
อุ้ย
โพดโพพี่
นะ
เด้อเด้อ
น้องเอ้ย บอยเอ้ยเห็ดเทือนมาเห็ดสองสั่นเด้อ
อืม
คุณกินอยู่ดัก
จอยโทษโทษนะจอย
กินหน่อย
สะคอนเอ้ยมาเด้อ
อ๋อเริ่มเริ่ม
มันเห็นยังวะ
มันเปียกแล้ว
เอาไพ่ใส่อยู่ในฮะไพ่น่ะ
บ่เห็นเบิดสุคนบ่เห็นเบิดสุคน
วะ
เฮ้ยไอ้สีขาวใช่เฮ้ย ไอ้ขาวมาหน่อยแม่ บางคนน่ะหนังเต็มค่ะอยู่บางคนพี่น้องเอ้ย
อีฉันตำใส่ยังเนี่ย เฮ็ดเค็ม
ฮอดบ่ได้เห็นฮอดตามบักบ่เห็นฮอดอันนั้นน่ะมันจะผัก
โทษเนาะ
เฮ้ยปลาขาวกูเฮ้ย
มากมาก
กูเราอยากกินเห็ดกู
ไม่
มาเรื่องของ
ได้ได้จังหวะบ่เห็นเห็ด
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งอ่ะ
บ่ ไม่ใช่เห็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายสาบสูญไปในจานตำหุ่ง
มา
อืม
ใส่จะคุ้มเลย
ผมไม่เห็นทงเดียว มาทำไม
อื้อหือทำไมมันถูก
คือมันเฮ็ดไปขนาดคุณเฮ้ยผู้
มันคง เอาอาหารออกเบิดเนาะ
โอ้ผักยังโพดโพ
มันเอามาต้มมันหอม
แนมหาตำบักหุ่งบ่เห็นเลยโอ้
เรียกว่าเอาลงนะ เอาใส่ผัก
มึงน่ะมึงน่ะหาแล้วมาบอก
มาตำ
ลงมาถูก
แล้วมันก็ไปซื้อสิ่งของมันเพิ่มต่อ
อืม
เขาอยู่แล้ว
สวัสดีท่านผู้ชม พ้อกันกับบรรยากาศฝนตก
บ่าวมีน้องของเจอมาลากากี สีแห่งป่าฟ้า
ลง
นั่งเห็นยัง
ลงที่ผมไปลงที่อยู่ปากซาเฮ็ด
อืม
ย่างไส้
รออะไร มันก็มันกิน
อืม
นั่นน่ะ
เป็นยังไง
กูหล่อๆลงไปนะ เจียวสันหลังบอกทำตรง
อืม
เอา
ตั้ง
อืม
อ่า
เหตุ
นึกว่าตำบักหุ่งนี่มันตำเห็ด
ปล่อยลงมาเลยมันเลยเห็ด
นั่นแหละเธอบอกว่ามันบ่ work นะ
อืม
คุณลง
ยืดเลยยืดเลยยืดเลย
อืม
ที่ไม่ผักมันก็
อืม
อืม
คุณจอยข่าวตกพื้นกูเห็น
อืม
โอ้
อืม แจ๊ะโอ้
โอ้
เฮ็ดปะ
ขับรุ่น
เอาของมันไป
เนาะ
เป็นแม่บ่
ขออนุญาตสิ
แจ๊ะอืม
แซ่บแซ่บหรือแซ่บ
ก็เสียแม่งแล้ว ที่น้ำอุ่นร้านเลย
ไม่แม่นหรอ
มาเส้นหนึ่งให้หมอ อาทิตย์หนึ่งเป็นจ่อย เห็ดนม
อีจ่อยอีเน่ามึงเอ้ย
โอเค มาเลย
อีลอยหอดสั้นมากูน่ะโอ้ย
ของมัน เรื่องหมูแกะมันก็
ห้องคือแม่บ่
เรื่องสิคลอดแล้ว
ลอง
น่าใส่นี่จะไป
มันเยอะคลอดแล้ว
เป็นแม่ก็
ทอดแล้วก็มาสีมากกูอีก
ยังพี่รับคุ้มพี่น้อง
เฮียนเถอะ มากินมากิน
มันเห็ดมือแล้วเฮ้ยมา
เงินจำ
แต่
เอ้า แม่นมึงจีเลย
ประมาณแต่
แม่อ่า
ป้าขึ้นมาอันนี้แล้ว
น่าจะเทียบคุมอามออกผมได้
เออบอกว่ามึงนะ
ฮะ
จาน
อืม
บังเถอะเลยอืม บาโล
เพิ่ม
ต่อได้ อยู่ตรงที่ มีมืออยู่นะ เล่มก่อนเล่มจาน
ผู้ขอเจอหมดอยู่มันเอา
นี่ออก
เฮ้ยปลาบุลงดีบ่
เราเคยมันลงตัวเป็นมัน
น้ำแห้งมาแล้ว
ตอนหนาวๆนี่
ห้องเป่งเป่งเป็นอาทิตย์แล้ว
อืมเป็นเป็นออก อืมอืม
แต่มันก็ลงเยอะมันมันน้อยมันขากในพายนะ
อืม
พายเอาไปงมอ่ะ
มันมาลงดอกเฮ้ย
มันกินมันผักผ่อน
ไม่หน้ามันเอามาแล้ว น้ำแห้งมาแล้ว
น่ะลูกชายกูยังบ่เมื่ออยู่
ไปคือตอนนั้นหนาว มัน
มึงมามึงมารอบหน้ากูยันลูกชายมึงน่ะสี่ขึ้นกับไม้จ่อย
อันนี้เนี่ย ถ้าไม่เฮ็ดรุ่นเก่ามันคือบวกซะก่อน
นี่นี้วิ่นแสบๆหน่อยๆแบบ
โอ้เดี๋ยวความซ้าย
อ่ะแบบน้อยๆ
หาหมู
น้อยๆ
ขอบคุณขึ้นหน่อยแท้
ใส่ไปแล้วนะไม่ใช่ต่อเลย
อยากพูดมาดู
บ้าหน่อยแต่ว่า
น้ำหาตรงนี้
หาง ถ้ามึงมากินกับบะหมี่ทำต่ำสามโลเลยเจ๊ขนาดน่ะ
ออกไป
เนี่ยได้จังหวะขับปุ่นโอ้ย
อืมเยอะ
เรานะฮะเห็นหลุดแต่ละแดงมันนี่แหละ
น้ำดีเด้มันมาบ่ได้เอายังบ่สามีมันบอก
คือว่า เจ็บปากอีกหน่อยวะ
ลงเยอะมากมากลงไปบ้านบ้านเนาะ
พอบอกง่ายเป็นมันก็
อืม เข้าใจอีกอย่างเสียงเลย
เรื่อง
ดีจัง
เจ๊ออกมาลูกออกมา เอา
เอ้ยจอยกินจอยได้เลย
อีกร้อยก่อน เบิ้ง
ไปไหม
เจอลาง
ไหน
เอามา อาจารย์เราทั้งเจ้าของ
ต้องสองมือ
โอน
คนกับพ่อคนสาดเข้ามาเนี่ยโอ๊ยจะเป็นอย่างเด้
เลี้ยงออกมาแล้ว
มันนี่ตกอยู่เบิดมือ
กินผักมันละลาย
เอาวันที่เจ็ด
ยังดีที่มันให้เขาใส่บาทแรก
อืม
อืมตั้งใจให้มันตกนะจ๊ะ
บุญเฮา เอาไปโลดกินนะ
มันก็ไม่เอาเนาะมัน
อืม
เกรงใจว่า
อืม
โอ้ย
เอาเลย
มึงนั่นเหรอเกรงใจ ว่าคงไม่มามั้ง
มา เว้ย
อ่า
มาจับ
แต่กินหน่อยบ่อยากมืออยู่ อยู่หิวไม่ต้องเกรงใจพี่น้องเอ้ย
เป็นยังเนาะ
ห่วย
เปลี่ยนได้ไหม เอาถาดใหญ่มาไม่ไป
โว้
ปวดขา
กินจนปวดขา
มาล่ากากีเว้าล่าบ่เป็นบ่ว่าซั่น ล่าแบบมาคอมเมนต์ มันเป็นคาแรคเตอร์ของนาง จอยมึงดีดยังสกูนี่
ลาเด้อจ้ะพี่น้อง ลายังเต็มถาดอยู่เลยพี่น้องลากินต่อ
อืมตั้งต่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเจ้สายแดกด้วยพี่น้องเด้อ
บ่ยอม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคอมเมนต์อ่าน้องสลา สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ยากนะพี่น้องซื่น
โอ้